สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงชื่อที่โลกไม่มีวันลืม อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เราไม่ได้จะมาเล่าแค่ว่า เขาเป็นจอมเผด็จการที่โหดร้ายนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงคำถามที่ค้างคาใจคนทั้งโลกมานานหลายสิบปีครับทำไมฮิตเลอร์ถึงตัดสินใจฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวนับล้านคน ในเหตุการณ์ที่เรียกว่า The Holocaust มันไม่ใช่แค่ความเกลียดชังธรรมดานะครับ แต่มันคือการผสมผสานของอุดมการณ์แปลกๆ ความแค้นที่ถูกปลูกฝัง และแผนการอันลึกลับที่เปลี่ยนความเกลียดให้กลายเป็นการสังหารหมู่ระดับอุตสาหกรรม เรื่องนี้มันลึกลับและน่าทึ่งในความชั่วร้ายกว่าที่คุณคิดเยอะเลยครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าฮิตเลอร์เกลียดคนยิวครับ แต่มันไม่ใช่แค่เกลียดนะครับ มันเป็นความเชื่อที่หยั่งรากลึก จนกลายเป็นเป้าหมายสูงสุดของพรรคนาซีเลยทีเดียว ลองจินตนาการดูนะครับ ชายที่เคยเป็นแค่นายทหารธรรมดาธรรมดาที่ล้มเหลวในการเป็นศิลปิน จู่ๆความคิดเรื่องการกำจัดคนเป็นเผ่าพันธุ์จะเริ่มฝังหัวเขาได้อย่างไร มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญครับ จุดที่ทำให้ความเกลียดชังทางเชื้อชาติโบราณ กลายมาเป็นแผนการที่ถูกวางไว้อย่างละเอียด เรากำลังจะไปเจาะดูว่าอะไรคือเชื้อเพลิงที่จุดระเบิดหายนะครั้งใหญ่นี้ ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลยนะครับ 1. รากฐานทางประวัติศาสตร์ การเป็นคนนอกมานานนับศตวรรษ จริงๆ แล้วความเกลียดชังชาวยิว หรือที่เรียกว่า Anti-Semitism เนี่ย มันมีมานานแล้วครับในยุโรป ชาวยิวถูกมองเป็นคนนอกที่ไม่ยอมรับศาสนาคริสต์หลักของยุโรป และถูกกล่าวหาว่าเป็นคนโลภเป็นต้นเหตุของโรคระบาด หรือแม้แต่กระทั่งการสมคบคิดลับครับ ความคิดเหล่านี้มันเหมือนเชื้อโรคที่พร้อมจะประทุอยู่แล้วนะครับ 2. จุดเปลี่ยนสำคัญ สงครามโลกครั้งที่ 1 นี่คือจุดสำคัญที่ทำให้ความเกลียดชังมันพุ่งพรวดขึ้นมาครับ เยอรมนีแพ้สงครามโลกครั้งที่ 1 แทนที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ ฮิตเลอร์และกลุ่มชาตินิยมสุดโต่งกลับสร้างทฤษฎีการแทงข้างหลัง หรือที่เรียกว่า Dolzkei Legende ขึ้นมาครับ พวกเขาอ้างว่ากองทัพเยอรมันไม่ได้แพ้ในสนามรบ แต่ถูกทรยศโดยพวกนักการเมือง นักสังคมนิยม และแน่นอนครับ ชาวยิว ฮิตเลอร์เชื่ออย่างสุดใจว่าชาวยิวคือปรสิตที่กัดกินประเทศจากภายในครับ 3. อุดมการณ์นาซี ความบริสุทธิ์ของเชื้อชาติอารยัน เมื่อฮิตเลอร์ก้าวขึ้นมาสู่อำนาจด้วยพรรคนาซี เขาได้ปลูกฝังอุดมการณ์บ้าคลั่งเรื่องเชื้อชาติอารยันบริสุทธิ์ครับ พวกเขาเชื่อว่าชนชาติเยอรมันคือชนชาติเหนือกว่า หรือ Master Race และชาวยิวคือภัยคุกคามทางชีวภาพ ที่จะต้องถูกกำจัดออกไปจากสังคมเยอรมันให้หมดสิ้นครับ นี่ไม่ใช่แค่การยึดทรัพย์สิน หรือการกีดกันทางสังคมแล้วนะครับ แต่ฮิตเลอร์มองว่ามันคือสงครามเพื่อการอยู่รอดของเชื้อชาติเลยทีเดียว ซึ่งเป็นความคิดที่น่ากลัวมากครับ 4. ขั้นตอนการยกระดับความโหดร้าย นาซีไม่ได้เริ่มฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทันทีนะครับ มันค่อยเป็นค่อยไป ขั้นแรกกฎหมายกีดกัน เช่น กฎหมายนูเรมเบิร์กที่ห้ามชาวยิวแต่งงานกับคนเยอรมันครับ ขั้นต่อมาการทำลายทรัพย์สินและร้านค้าในคืนที่เรียกว่า Crystal Night หรือคืนกระจกแตกครับ ขั้นรุนแรงการกวาดต้อนชาวยิวไปอยู่ในเขตที่เรียกว่าเกตโต และบังคับใช้แรงงาน แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะสิ่งที่น่าทึ่งและน่าขนลุกที่สุดกำลังจะตามมา การเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุด คือการเปลี่ยนจากการกีดกันและการสังหารแบบไม่เป็นระบบ ให้กลายเป็นการทำลายล้างอย่างเป็นระบบครับ นี่คือจุดพีคของเรื่องการประชุมวานซี วันที่ CCN วานซี Conference ในปี 1942 ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ในห้องประชุมเล็กๆ แห่งหนึ่งนอกกรุงเบอร์ลิน บรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของนาซีมานั่งรวมกัน พวกเขาไม่ได้มาวางแผนรบในแนวรบครับ แต่พวกเขากำลังปรึกษาหารือกับเรื่องที่เรียกว่า Die Endlösung der Juden หรือการแก้ปัญหาชาวยิวครั้งสุดท้าย สิ่งที่น่าทึ่งและน่าขนลุกที่สุดคือ พวกเขาพูดถึงการฆ่าคนเป็นล้าน ด้วยภาษาที่เย็นชาและเป็นทางการ ราวกับกำลังพูดถึงการจัดการด้านโลจิสติกของโรงงานครับ พวกเขาตัดสินใจที่จะสร้างค่ายมรณะ หรือที่เรียกว่า extermination camps อย่างเป็นทางการ เช่นเอาชวิทซ์และเทรบินกาเพื่อสังหารชาวยิวทั่วยุโรปกว่า 11 ล้านคน อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด นี่คือความน่าทึ่งในความโหดร้ายครับ เพราะนี่ไม่ใช่การฆ่าด้วยอารมณ์ชั่ววูบของทหารที่โกรธแค้น แต่มันคือโครงการของรัฐที่ถูกออกแบบโดยวิศวกรรมความตายอย่างเป็นระบบ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้เดอะโฮโลคอสต์แตกต่างจากโศกนาฏกรรมอื่น ๆ ในประวัติศาสตร์ ท้ายที่สุด โศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้ฆ่าชีวิตของชาวยิวไปกว่า 6 ล้านคน และอีกหลายล้านคนจากกลุ่มอื่น ๆ เช่น ชนเผ่าโรมา ผู้พิการและผู้ต่อต้านนาซีครับ เรื่องราวของฮิตเลอร์และเดอะโฮโลคอสต์คือบทเรียนสำคัญที่โลกไม่ควรลืมครับ มันแสดงให้เห็นว่าอุดมการณ์ที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังและหลงผิด สามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่น่าสะพรึงกลัวได้อย่างไรครับ และนี่คือโศกนาฏกรรมที่เกิดจากการที่คนส่วนใหญ่ ยอมให้ความเกลียดชังเติบโตจนเกินควบคุมครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าในช่วงที่ฮิตเลอร์ยังมีชีวิตอยู่ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนความคิด หรือหยุดยั้งแผนการของเขาได้สักครั้ง เหตุการณ์นั้นจะเป็นเหตุการณ์อะไรครับ แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดว่าปัจจัยอะไรคือตัวเร่งที่ทำให้ความเกลียดชังของฮิตเลอร์ มันก้าวข้ามจากแค่พูดจา ไปสู่การตัดสินใจฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์สุดเข้มข้นแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ช่องรู้เรื่องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ